เรียกว่าวงการหมอร้องหมอลำร้อนระอุอีกครั้งหนึ่ง พ่อใหญ่ผาน เกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้บริหารวงหมอลำดังสามวงออกมาเคลื่อนไหว ผู้จัดเบี้ยวค่าหมอลำเซ็นไว้คือเหล่านี่บ่ พ่อใหญ่คำผาน
ครับผม
แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพญาภาคนโกสุริโยบ้านทามิตรโกไปหน้าโกไปหน้าอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า ทุกข์ยากฮ้ายปากก่ำกินมันหมก คันบ่กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้
แม่นจังซั่นติ พ่อใหญ่คำผาน
แม่นแล้ว
ตั้งแต่กี้เนาะ พ่อใหญ่คำผานเนาะ เว้ามาแต่ใดเท่าใด ผู้จัดผู้จ้างหมอร้องหมอลำกับวงหมอลำถือว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแม่นบ่ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
คู่มื้อนี่เด้
คู่มื้อนี่บ่ ก็น่าสิคือเก่าสำหรับบางเจ้าว่าซั่นเถาะ ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้น ผู้บริหารวงหมอลำดังสามวงนำกัน พ่อใหญ่คำผาน
ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำเสียงวิหค แล้วก็หมอลำใจเกินร้อยออกมาเคลื่อนไหวในเวลาไล่เลี่ยกัน เกิดอะไรขึ้นกับผู้จัดผู้จ้างบ่จ่ายค่าหมอลำ เมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เริ่มจากสาวน้อยเพชรคำผาน สิเห็นแล้วทางด้านของผู้บริหารบอสโจได้มีการออกมาเคลื่อนไหว บ่ว่าสิเป็นการโพสต์หรือการออกมาอัดคลิปเว้าเกี่ยวกับประเด็นนี่ล่ะ สิเลื่อนอีกแล้วบ่ สิค้างอีกแล้วบ่ จังซี่แหม ตั้งแต่ที่แบกรับภาระมานี่ 3-4 ล้านแล้ว จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ทางด้านของบอสโจได้ออกมาโพสต์ว่าจังซี่ ผมขอประกาศอย่างชัดเจน งานวิกแม้กระทั่งงานกรุงเทพฯ ไผจัดไผจ้างกะซ่าง ถ้าบ่จ่ายวงครบก่อนแสดง วงกะสิบ่ทำการแสดง และไม่รับคิวท่าน แฟร์ๆ ทั้งสอง เพิ่นว่า ผมเจ็บมาเยอะ โดนมาตลอด 3-4 ล้านแล้วตอนนี้ และต่อจากนี้เดี๋ยวจะขอดำเนินคดีกับคนติดค้างเป็นเคสเคสไป หลังจากที่ผู้บริหารหมอลำใจเกินร้อย พระเอกบอยศิริชัยเห็นโพสต์นี้ของบอสโจเนาะพี่น้องเนาะ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นี้คือกัน ด้วยความว่าเป็นคนนับถือและใกล้โต ผมก็เจอปัญหานี้เช่นเดียวกันครับ หลังจากที่บ่ได้เจอปัญหาการค้างค่าจ้างวิกมาหลายปี เพราะเฮาก็บ่ได้รับงานผู้จัดทั่วไป แต่ปีนี้ผมเจอแล้วครับ ยังบ่เคลียร์ให้ผมเลย ใกล้สิปิดวงแล้ว ค่าใช้จ่ายมันกะรัน มันก็ต้องเคลียร์ให้ลูกน้อง คนติดลบก็คือเฮานี่ล่ะ หมายถึงหัวหน้าวง พ่อใหญ่ผาน บอสโจหลังจากที่เห็นพระเอกบอยศิริชัยเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้ก็มีการส่งสติกเกอร์โอบกอดกันให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
บ่ลืมกัน
บ่ลืมกัน เดียวกัน เจอปัญหาเดียวกัน
สองวงแล้ว
สองวงแล้ว
เป็นจังได๋ บัดมีไผอีกเดี๋ยวนี้ คือว่าสามหมอลำดัง
วงที่สามเนาะพี่น้องเนาะ นั่นก็คือหมอลำเสียงวิหคของพระเอกนกพงศกร และก็บอสนุหมอลำเสียงวิหคนี่ล่ะ ในเวลาไล่เลี่ย
ก็ถืกคือกัน
ถืกคือกัน ออกมาเคลื่อนไหวว่าจังซี่ พี่ครับ ครับ พี่เลื่อนจ่ายค่าหมอลำมา 5 เดือนแล้วเพิ่นว่า
ปื๊ด
ตอนนี้พี่เล่นติดต่อบ่ได้เลย อันนี้แห่งจังพ่อใหญ่ผาน สองเคสแรกติดต่อได้แต่ไม่จ่าย แต่เคสนี้คือติดต่อไม่ได้เลย สรุปคือจะไม่จ่ายใช่ไหมครับ 380,000 ที่ค้างนี่ครับ เพิ่นว่า
380,000
380,000 ที่ค้างอยู่นี่ สิบ่จ่ายแม่นบ่ คือติดต่อบ่ได้ประมาณนี้ พี่เป็นหยังคือผลักภาระมาให้น้องทั้งสองคนครับ ว่าซั่น แล้วก็ส่งสติกเกอร์ฮ้องไห้ พ่อใหญ่คำผาน
อ้าว
เกิดอะไรขึ้น อันนี้เฉพาะสามวงหมอลำดัง เมื่อคืนนี้เฮาบอกไปแล้วแม่นบ่ เชื่อว่าหลายๆ วง น่าจะเกือบทุกวง อาจจะเกือบทุกวงพุ้นละ เจอปัญหาเดียวกัน พ่อใหญ่คำผานแต่ว่าสิมีวงใดออกมาเคลื่อนไหวแน่
ครับ
วงที่เพิ่นบ่ทันออกมาเคลื่อนไหวก็บ่แม่นว่าสิบ่พ้อปัญหาเด้ พ่อใหญ่ผาน แม่นบ่ เพราะว่าแว่วๆ มาเข้าหูคือกัน แต่ว่าอันนี้ก็คือสามผู้บริหารวงหมอลำดังออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ เอา เกิดอะไรขึ้น พ่อใหญ่คำผาน
ครับ
เมื่อคืนนี้ผู้ใดได้เห็นคลิปของบอสโจเพิ่นก็บอกอย่างชัดเจนแล้วแม่นบ่ หลังจากนี้เซ็นสัญญามัดจำเลย 30 เปอร์เซ็นต์ วงหมอลำ 300,000 กว่า มัดจำต้องมีแสนขึ้น ขั้นต่ำคือ 100,000 แม่นบ่ ก่อนที่จะทำการแสดงคือจ่ายให้ครบก่อนจั่งทำการแสดง เจ้าสิเก็บบัตรได้เท่าใดก็ตามจั่งซี้แหม บาดที่นี่ก็คือบ่แม่นหน้าที่ของหมอลำที่จะต้องไปรับผิดชอบให้แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นจั่งใด น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแม่นบ่ เห็นใจเพิ่นเห็นใจโตจั่งซี้แหม บาดที่นี่เห็นใจเพิ่นหลาย เจ้าของแบกรับภาระ 3-4 ล้าน แบบนี้ก็บ่ไหวคือกันว่าซั่นเถาะ
ครับ
อ่ะ เป็นจั่งใดพ่อใหญ่คำผาน
ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ คันเซ็นได้คือเหล้าก็บอกเลยเด้อ หมอลำก็ได้
แนวใด สิผันตัวเป็นผู้จัดบ่
บ่ สิจ้างมาเบิ่งเอาเองนี่แหละ
จ้างเบิ่งเอาเองแม่นบ่
มียามใดจั่งสิให้คือกันนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นไปบ่ไหวพี่น้อง ใส่สิค้างค่าน้ำมูกน้ำมันก็ต้องเติม
ค่ะ
บางวงบางคนนี่บอสเพิ่นจกเงินเจ้าของให้ลูกน้องก่อนเด้ เพราะว่าห่วงลูกเต้าพาเขามาแล้วเนาะ เขาก็ตั้งความหวังผู้บริหารสิพาเฮารอด เราต้องสู้ เราต้องสู้ ปลุกปั่นน้ำใจกันบัดยามนั้นน่ะ ผู้อันจ้างไปนั่นบ่จ่ายจั่งซี้ ลูกน้องเพิ่นก็เข้าใจอยู่เด้ แต่ว่ามันก็อยากได้อยู่นี่นะ จั่งซี้แหม
อ้าว บาดที่นี่สิเป็นจั่งใดสิแล้วสิทั่วบ่ ทางด้านของบอสนุหมอลำเสียงวิหคได้ออกมาเมื่อ 1 ชั่วโมงนี่ล่ะ พ่อใหญ่คำผาน ว่าจั่งซี้เด้ บาดที่นี่ ค่าหมอลำมันเซ็นบ่ได้ดอกครับ เพิ่นว่า 11 นาฬิกาของมื้อนี้สิมาเว้าสู่ฟังว่าซั่น
โอ้ย อยากฟังอยู่
เอาแนวใดเนาะ
เซ็นบ่ได้แท้ๆ ล่ะที่
เซ็นบ่ได้คือค่าเหล้าเด้อ พ่อใหญ่ผาน แม่นบ่ อ่ะ
แต่เหล้าอยู่นี่เขาก็หน้าบูดแล้ว อันนี้มันก็เงินบ่หลายก็ยังอันนี้แม่นบ่
อ่ะ หลังจากที่ FC แฟนคลับเห็นผู้บริหารทั้งสามวงเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าแต่ละวงก็ดังๆ ทั้งนั้น มีชื่อเสียงทั้งนั้น พ่อใหญ่ผานออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ FC แฟนคลับผู้ใดที่ฮักหอมจั่งซี้แหม ก็จั่งใดล่ะ ป๊าด ถึงถูกแบบนี้ก็มีบ่ จั่งซี้
เสนอแนะ ออกความเห็นจั่งซั่นจั่งซี้ ว่าจั่งใดแน่ แอดมินน้อย
เอ้า เพิ่นสิว่าจั่งใด เพิ่นก็ว่าตาหน่ายเนาะ อันเดียวพ่อใหญ่ผาน
แบบนี้ก็มีติ
ตาหน่ายเนาะ บ่มีเงินจักสิจ้างเพิ่นเฮ็ดหยัง แบบนี้ก็มีเนาะ แม่นค่ะ ค่าใช้จ่ายก็หลายมากพอแล้วว่าซั่นเถาะ แบบนี้ก็มีด้วยหรือ สู้ๆ เด้อจ้ะ เดี๋ยวก็ถูกรางวัลที่ 1 จ้ะ เพิ่นว่า เอาแนวใดอีกละบัดที่นี่ มื้อนั้นเฮาขับรถตามหมอลำ รถขนเวที รถขนอุปกรณ์ของหมอลำเสียงวิหค พญาผาน
ครับ
ถือว่าเป็นตาน่าเห็นใจเพิ่นอยู่เด้ สำหรับผู้จัดผู้จ้างที่ว่า คือว่านั่นล่ะ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง คุณจะต้องมีเงินสำรอง บ่แม่นว่าหวังสิเอาน้ำบ่อหน้าว่าซั่นเถาะ พญาผาน จับเสือมือเปล่า คือหลายๆ คนเว้ากันแม่นบ่ เพราะว่าอีหยังพี่น้อง หมอลำไปทำการแสดงบางครั้ง ฝนตก ฝนลงจังซี้แหมพญาผาน เทิงฝนเทิงฟ้าเทิงลมจังซี้เนาะ ถือว่าเสี่ยงเด้ แม่นบ่ ถึงแม้ว่าฝนจะตกบางครั้งขึ้นไปทำการแสดงได้ แต่ว่ามันก็เสี่ยงกับอุบัติเหตุหลายๆ ครั้ง ไฟฟงไฟฟ้าจังซี้แม่นบ่ ถือว่าเสี่ยง มีความเสี่ยงหลายอยู่ แต่เพิ่นก็ทำการแสดง งานใดที่พอสิทำการแสดงได้ว่าซั่นเถาะ ก็เป็นตาเห็นใจเพิ่นอยู่ เก็บฮ้านแล้วพุ้นละ เดินทางไปรถขนเวทีเป็น 10 คัน 20 คัน แม่น แล้วทีนี้เป็นจังใด มีตั้งแต่ค่าน้ำมูกน้ำมัน เอาน้ำเติมบ่ได้เด้พญาผาน
เว้าตามหลักเนาะพี่น้องเนาะ คือจั่งสาวน้อยที่เฮาเห็นหลายๆ ครั้ง ก็บ่แม่นว่าเพิ่นใจจืดใจดำเด้ อันนี้เว้าตรงๆ
ค่ะ
เออ จริงแท้ส่ำใดพี่น้องก็ไปค่อยๆ สืบเอา ก็คือเฮาเห็นงานเจ้าภาพจ้างแม่นบ่ หลายต่อหลายครั้งที่มันทำการแสดงไม่ได้ ส่วนใหญ่ปัญหาคือฝน ฝนตก มันจื้น มันแฉะ มันอันตรายต่อหมอลำเอง
มีความเสี่ยง
แม่น ผู้จัดกะบ่ไหวน่ะนะ ค่ะ คือว่าจ้างหมอลำขนาดนี้มาก็อยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแม่นบ่ล่ะ บางครั้งก็ปิดวิกขายบัตรขายตั๋ว หมอลำก็เข้าใจเด้ เพิ่นก็ยังเลื่อนให้แหม เออ คือจั่งบอสโจเพิ่นก็เลื่อนเด้ อยู่ไกลปานใดเพิ่นก็เลื่อน เลื่อนแล้วหาวันที่มันตรงกัน เออ ขึ้นมาอีกจักมื้อหนึ่ง เดี๋ยวผมไปลำเข้มให้ จังซี่นะ นี่ก็เฮาก็เห็นหลายเทื่อแม่นบ่ ทั้งที่งานนั้นถ้าสมมุติว่าเป็นงานเข้มพี่น้องเชื่อบ่ ผมเชื่อว่ากำไรบ่เหลือพอปานใดดอก เพราะว่าหยังฮู้บ่ การที่ว่าขี่รถขึ้นไปแม่นบ่ ขึ้นไปนี่ งวดแรกนี่ ขึ้นไปปึ๊บตั้งเวทีแล้วนี่บ่ได้ลำนี่ แล้วก็ม้างเวทีกลับนี่ เออ อันนี้นี่เสียไปแล้วเด้ เพราะว่าค่าน้ำมูกน้ำมันนี่เสียไปแล้ว แม่นบ่ล่ะ กลับขึ้นมาบัดทีนี้งานเข้ม เข้มขึ้นไปอีก ก็ไปตั้งเวที คือเก่าเหมือนเดิม เดินทางคือเก่าเหมือนเดิม แต่ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ค่าน้ำมูกน้ำมันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าโต
ค่ะ
จังซี่แหม จากไปกลับ ไป 200 กลับ 200 เป็น 400 โลแม่นบ่ บัดนี้ไปสองเทื่อบัดทีนี้ เออ
คูณสอง
คูณสองเข้าไปเป็น 800 โล พี่น้อง ค่าน้ำมันมันก็ทบเคิ่ง ทบเคิ่ง ทบเคิ่งได้แม่นบ่ อันนี้คือเว้าให้ฟังซื่อๆ ดอก
ก็ส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ วงหมอลำสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ ไปทำการแสดงก็ยากแล้วแม่นบ่ การบริหารภายในวงจัดการเรื่องเงินแฮ่งยากเด้พญาผานแม่นบ่ล่ะ อ้าว ก็รอ 11 นาฬิกาเนาะพี่น้องเนาะ ทางด้านของบอสนุ หมอลำเสียงวิหค เพิ่นสิออกมาเคลื่อนไหวอีหยังเพิ่มเติม FC แฟนคลับก็รอติดตามจังซั่นบ่พญาคำผาน
ครับ Yes
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ